นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะท่านกล่าวถึงกรณีที่มีรายงานข่าวว่าทางกัมพูชาขัดขวางไม่ให้คณะผู้สังเกตการอาเซียนหรือ AOT เข้าสังเกตการการเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่ช่องสายตะกูจังหวัดบุรีรัมย์ นายอนุทินนายกอนุทินบอกเลยว่าอย่าเพิ่งไปใช้คำว่าขัดขวางสิเพราะก็มีการประชุมกันอยู่ตลอดตนเองได้พูดคุยกับพลเอกอุกฤษบุญตานนท์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาว่าการเก็บกู้ระเบิดทุ่นระเบิดก็ยังดำเนินการอยู่ทั้งการถอนกำลังและการเก็บกู้ระเบิดก็ยังมีการพูดคุยกันต่อไป ยอมรับการดำเนินการอาจจะไม่ได้ราบรื่นแต่เป้าหมายต้องชัดเจนไม่ใช่ว่าขัดขวางแล้วฝ่ายไทยจะยอมถ้าจะให้นำไปสู่สันติภาพและสันติสุขก็จะต้องปฏิบัติตามเงื่อนไข4ข้อ4ข้อที่ว่านายกรัฐมนตรีก็ทบทวนให้สื่อมวลชนฟังอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะท่านบอกว่าการถอนอาวุธหนักการเก็บกู้ทุ่นระเบิดการปราบปรามสแกมเมอร์และการแก้ไขปัญหาพื้นที่อ้างสิทธิ์ทั้ง4ข้อนี้จะต้องได้รับการตอบสนองเป็นอย่างดีก่อนฝ่ายทหารและกองทัพถึงจะดำเนินการในเรื่องอื่นๆได้อาทิเรื่องของเฉลยศึกเรื่องของการปักปันเขตแดนและการพูดคุยต่างๆต่อไปค่ะลองฟังเสียงบางช่วงบางตอนนะคะ
อย่าเพิ่งไปใช้คำว่าขัดขวางเขาประชุมกันตลอดตอนนี้ ให้ ผมได้ คุยกับทางท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุด นะครับเมื่อเช้านี้นะครับยังดำเนินการอยู่นะครับเรื่องการถอนกำลัง ไอ้เรื่องของการเก็บกู้ทุ่นระเบิด ก็ มีการพูดคุยต่อไปมันไม่ smooth หรอกครับนะครับ มันแล้วแต่ว่า เป้าหมายต้องชัด ไม่ใช่ว่าขัดขวางแล้วไทยยอม นะเราก็ไม่ยอม เพราะว่า เขาต้อง ก็ถ้าจะให้เรา นำไปสู่สันติภาพสันติสุขเรามีเงื่อนไข4ข้อก็ยังเป็นเงื่อนไขอยู่